บาปตัวเดียวแต่ว่าสัตว์เหมือนกัน จะมาเอาไก่ ไก่ตัวเท่ากัน แต่บาปเป็นไม่เท่ากันถ้าเราฆ่าไป แต่ว่าฆ่าอีกอย่างหนึ่งเป็นฆ่าแบบเดียวฆ่ากินโดยธรรมดา เมื่อฆ่ากินธรรมดาบาปไหมบาป ถ้าบาป เต็มร้อยไหมเต็มร้อย บาปเต็มร้อย แต่ถ้าบาปอย่างหนึ่งจะมากกว่านี้อีกฆ่าสัตว์นั้นไม่ได้ว่าฆ่าด้วยความโกรธ โกรธให้เป็ดให้ไก่แล้วก็ฆ่าด้วยความโกรธนะ บาปตัวนี้จะเพิ่มเท่าตัว นี่บาปตัวนี้ ถ้าโกรธขึ้นมาเหมือนกับไฟเนี่ย ไฟถ่านไฟแดงๆไอ้ความร้อนธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราเอาลมไปเป่าที่ ความร้อนของถ่านไปเพิ่มกำลังร้อนขึ้นอีกกล้าขึ้นอีก นี่ก็ว่าความร้อนของไฟจะเพิ่มขึ้นเท่าตัว นี่ก็ว่าบาปที่เกิดขึ้นจากการโกรธและฆ่าสัตว์ โกรธในสัตว์ตัวนี้ฆ่าสนใจเรานี่เป็นต้นนี่มันบาปเท่าตัว อีกอย่างหนึ่งถ้าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยถ้าไก่ตัวนั้นอ่ะ เป็นพระโพธิสัตว์ลงมาเกิดเป็นไก่ เราก็ฆ่าดิ นั่นแหละบาปสิบเท่าบาปนะบาปสิบเท่า ฆ่าโพธิสัตว์ลงมาเกิด เป็นว่า เป็นผู้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในภพหน้าชาติหน้าแต่ท่านกรรมท่านมาเกิดเป็นไก่ แต่เราไปฆ่าใช่ไหม นั่นแหละกรรมจะเพิ่มขึ้นสิบเท่า ทางที่ดีก็ว่าทำยังไงจะแก้ได้คือไม่ฆ่าเนี่ย คือไม่ฆ่า พยายามหลีกเลี่ยงว่าหาเงินอย่างอื่นไปซื้อเอาสัตว์ที่มันตายแล้ว มากินถ้าอยากจะกินเนื้อกินปลา อืม นี่ก็บอกการการจะว่าให้ เราได้ ผ่อน หนักผ่อนเบาให้มันมีใจมีความเมตตา นี่ว่าความเมตตาเนี่ยสงสารสัตว์ให้มากเอาไว้ ที่เราพูดว่าอาหังสุกิโตโหมินิโตโกโหมิเรียกเมตตาตนเมตตาสัตว์อันนี้ มันต้องว่าในใจให้เรามีความรักต่อสัตว์ให้มากเอาไว้นั่นแหละเราจะไม่ฆ่าสัตว์ มีอะไรไหม
แล้วการฆ่าตัวตายนี้บาปไหมเจ้าคะ
แน่นอนนะ มนุษย์เราเนี่ยเป็นคุณค่ามากกว่าสัตว์เดรัจฉาน คำว่าฆ่าหรือตายเนี่ยมันมันมากกว่าแล้วยิ่งกว่าสัตว์ไปอีก เขาว่าถ้าคนฆ่าตัวเองตาย จะเป็นกรรมติดต่อเนื่องกันไป จะเป็นลักษณะฆ่าตัวเองตายไปเรื่อยจนห้าร้อยชาติ คนนี้ คนจะเรียกว่าฆ่าตัวเองตายเนี่ยอันตรายมาก ขนาดสัตว์มันยังไม่ฆ่าตัวเองเลย ขนาดหมูหมาเป็ดไก่มันมันยังไม่ฆ่าตัวเองตายเลย ถึงมันจะทุกข์ขาดแคลนอาหารการกินตัวอย่างหมามันก็ยังไม่ฆ่าตัวเอง มันยังตายธรรมชาติแล้วมัน แต่คนเราเนี่ยฆ่าตัวเองตายแต่มันยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ยิ่งกว่าหมายิ่งกว่าสัตว์อย่างอื่นไปมากๆนี่คนปัญญาสาม เห็นนั้นเนี่ยว่ามันบาปยิ่งกว่าหมา ฆ่าตัวเองตายเนี่ย เอามีอีกไหม
เพชฌฆาตที่ฆ่านักโทษตามหน้าที่นี้ บาปไหมเจ้าคะ
บาปเหมือนกัน บาปมากๆเลย
แต่ว่าตามหน้าที่นะเจ้าค่ะ
หน้าที่ไม่สำคัญไม่เกี่ยวกฎหมาย บาปนี้ไม่มีกฎหมายรองรับ เขาฆ่าตามกฎหมาย ตามหน้าที่ กฎหมายรองรับได้ว่าฆ่าไม่มีโทษ กฎหมายเขา คนฆ่าแล้วไม่เอาไม่เอาเขาคุกเข้าตารางคือฆ่าตามกฎหมายฆ่าตามหน้าที่ อันนั้นเป็นอีกกฎหมายแต่การฆ่านี่คือใจเราเนี่ย ไปฆ่าให้เขาตาย ธรรมะมันต่างหากมันเหมือนกฎหมาย กฎหมายบังคับไม่ได้ เราฆ่าให้เขาตาย เขาจะพยาบาทเรา คนที่ตายพยาบาทเราอาฆาตเรา มันใจเหี้ยม อันนี้ไม่ควรทำแล้ว ฆ่าคนนักโทษก็แล้วแต่ คือถูกต้องตามกฎหมายก็ตามยังเป็นบาปอยู่ เอามีอีกไหม
การเกิดเป็นกระเทยนี้ ผิดศีลข้อไหนนะเจ้าคะ
กามเมเนี่ย พอกามเมเนี่ย มันอย่างมากเลย ถ้าพูดไปก็ยังว่ามันยาวเรื่องกระเทย มันเนื่องจากเส้นตัวข้อกามเมทั้งนั้นเลย นี่อย่างหนึ่ง อีกหนึ่งถ้าไปเป็นผู้หญิงเนี่ยเกี่ยวกับทำหมันต่างๆมันมีปีกย่อยมาอีกกลุ่มหนึ่งคือว่า พวกทำลายไข่เป็ดไข่ไก่ ต่างๆเขาจะเกิดมาไหมเขาเกิด เนี่ยเกิดแต่หน้าก็เป็นกรรมต่อให้เป็นกระเทยได้ หรือทำเกิดแท้งเสีย เขาไม่ลูกขึ้นมาแล้วก็ไม่ลูกขึ้นมาแล้วก็ทำลูกแท้งไปมียาฆ่าลูกไป เกิดชาติหน้าแล้วล่ะให้มันจะเป็นกระเทย พวกนี้กระเทย ที่ว่ายุคนี้ ฆ่าเด็กในท้องในครรภ์เป็นตามกฎหมายไม่ผิด มันผิดกฎหมายก็จริงแต่ผิดศีลธรรมผิดบาปกรรมไม่ไปเว้นเลย แล้วนี่พวกหมอต่างๆทำให้เด็กตายในท้องแม่พวกวัยรุ่นหนุ่ม สาวๆมีอะไรนอกใจพ่อแม่แล้วก็มาเล่นตาม ความสุขทางโลกอยู่เนี่ยไม่ท้องขึ้นมาแล้วก็ไปออกไปให้หมอฆ่า คือหมอฆ่าหมอก็ฆ่ากับดาบของหมอแหละเราเจตนาว่าจะให้เขาฆ่า เนี่ยเราเนี่ยตัวสำคัญเลยแหละ สำคัญถ้าเราไม่ให้หมอทำเราลูกก็ไม่ตาย เรายินยอมเรียนส่วนซื่อให้ เรายินยอมให้หมอทำเขาก็ทำ เราเจตนาเบื้องต้นคือเรา พวกนี้เกิดชนะจะเป็นกระเทย เป็นผู้หญิงก็ว่า ไม่ค่อยจะมีลูกพูดยังไง ลูกจะไม่มี เป็นหมันไปเรื่อยๆแต่มีลูกแต่เป็นผู้หญิง เป็นผู้ชายก็เป็นกระเทย พวกนี้ เพื่อตัวกามเมทั้งนั้นนะ เอามีไหม เอามีมา
ลูกชื่อศิลปภารัศนิตเจ้าค่ะ ลูกมีคำถาม ก็คือทำอย่างไร จะกระทำตัวอย่างไรให้เพื่อนรักนะเจ้าค่ะ
อืม ดีแล้วแหละอันเนี้ย มีคำถามที่ดีมากเลย ถ้า ตัวทำวิธีคนรักเราเนี่ย มันไม่ยาก แต่คนไม่อยากจะทำ พูดง่ายๆว่ามันหลายตัวตัวอย่างคนเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยเพื่อนชอบไหม ไม่ชอบเราก็ไม่ชอบ เพื่อนทำการงานทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราไปนอนเฉยนั่งเฉยหรือนั่งธรรมดาธรรมดาเนี่ยนั่นแหละเพื่อนจะรังเกียจเรา อืม ทำอะไรก็แล้วแต่ทำไปแล้วมันไม่เข้ากับกลุ่มคณะหมู่คณะได้เพื่อนเกลียดรังเกียจ การทำก็ดีการพูดก็ดี การพูดไปแล้วเนี่ยมันมันก็พูดโกหกเพื่อนอยู่บ่อยๆเพื่อนจะเกลียดชัง อืม เกลียดชังมากๆเลย ทีนี้ทำยังไงจะให้เพื่อนเกลียดชัง พยายามพูดให้มันดี พูดมีเหตุมีผล มีหลักเกณฑ์ พูดความจริง นี่ความรักของเพื่อนจะพึ่งเราได้ หรือว่า เราให้สิ่งของกับเพื่อนฝูง มีอะไรพอแบ่งปันเพื่อนได้ก็แบ่งกันไป ให้กันไป นี่ก็การงานต่างๆที่เพื่อนมีอยู่เราก็ช่วยเขา อะไรช่วยก็ได้ช่วยกันไป ถ้าเราการพูดของเราเนี่ยให้พูดความจริง อย่าโกหกเพื่อน เนี่ยวิธีการในเพื่อนรักมีมากเลย มีมากมายมหาศาลมาก คิดดูเถอะ เราจะให้หมารักเราสักตัวหนึ่งทำยังไงให้หมารักเราแค่นี้ก็มีวิธีการอะไรอย่าง มันต้องคนนะนะแค่สัตว์แค่หมาเนี่ย ดูที่ทำยังไงหมาตัวนี้จะรักเรา ต้องวิธีทำเลยคนก็ไม่แตกต่างกับหมา อืมกับหมา ให้เราพูดกับหมาให้พูดกับคนเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกัน พูดนุ่มนวลอ่อนหวานพูดความจริง หรือเสียสละสิ่งของอะไรหรือช่วยงานเพื่อนบ่อยๆนี่ นี่ทำมาดูแต่ทำยังไงเพื่อนรักเรามันของง่ายๆเนี่ย การทำการพูดอะไรนี่แหละมันตัวสำคัญที่สุดพยายามเลือกคัด ให้ดูว่านิสัมมะกรณังเสยโย การทำการการพูดต้องคิดล่วงหน้าไว้ก่อนว่าจะทำอย่างนี้เพื่อนรับเราได้ไหมหรือพูดอย่างนี้เพื่อนรับเราได้ไหม ถ้าเพื่อนรับเราไม่ได้แล้วก็อย่าพูดและอย่าทำในสิ่งนั้นๆเล่นไปเสีย นี่นะว่าเราต้องว่านึกถึงอกเขาอกเรา นี่มันมันมากอะแต่หาคิดเอา แต่คนความรักไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่คนเราไม่อยากทำ ถ้าคนเห็นแก่ตัวนั้นว่าทำไม่ลง ถ้าคนนักเสียสละทำได้ทุกที่ ทำไปทุกอย่าง เอาเข้าใจหรือเปล่าครับเนี่ย
เจ้าค่ะ
เอามีอะไรอีกเอา
การมีรักใคร่ในกามในวัยเรียนหรือก่อนวัยอันควรจะส่งผลเสียต่อตนเองและตระกูลอย่างไรเจ้าคะ
โอ้ยมากทีเดียวเลย หลายคนแต่หลายคนในคนในเมือง ฐานะที่มีความมั่นคงก็ตามร่ำรวยก็ตามลูกเกเร ลูกผู้หญิงนี่แหละ ไปเที่ยวเตะๆกับผู้ชายนู่นผู้ชายนี่ แล้วก็มีอะไรเสียหายจากพ่อจากแม่มาเนี่ยกระทบขึ้นมา บางทีไปกินเหล้าเมายามา บางทีก็ กินเหล้าเมายามาแล้วเนี่ยมันลืมตนลืมตัวเป็นตัวเสริมรักให้กำเริบได้ ขาดความละอายพวกนี้ไปกินเหล้าเข้ามา ทำทุกอย่างผู้ชายเขาจะพาไปนี่ก็ไปไปกับเขา นี่เรียกว่าพวกเนี่ยเป็น